This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ มีใครที่ทนทรมานใจทำงานที่ตัวเองไม่ได้ชอบ แต่ไม่มีทางออกกันอยู่บ้างไหมคะ แล้วเคยถามตัวเองกันไหมคะ ว่าเราเนี่ยจะอดทนทำงานที่ไม่ได้ชอบได้นานแค่ไหน ส่วนใครที่ได้ทำงานที่ชอบแบบ 100% ได้ทำงานที่รัก โบขอแสดงความดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากันว่าคนที่รู้ตัวว่าชอบอะไร แล้วได้ทำมันเป็นอาชีพเนี่ย คือคนที่โชคดีที่สุดเลยค่ะ แต่ก็จะมีบางคนที่เขาเนี่ยไม่ได้โชคดีแบบนั้น เพราะได้ดันทำงานที่ตัวเองไม่ได้ชอบ ได้ทำงานที่ตัวเองไม่ได้รัก มันก็เลยทำให้บางทีเนี่ยความรู้สึกที่จะมีความสุขในการทำงานเนี่ยมันน้อยลงไป แต่การทำงานที่ไม่ได้ชอบไม่ได้รักเนี่ยมันก็มีข้อดีนะคะ ยังไงก็แนะนำให้ลองมองบวกเข้าไว้ค่ะ เพราะว่างานที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้รักเนี่ยอาจจะเป็นบทเรียนดีๆที่ทำให้เราเนี่ยได้ทำอะไรใหม่ๆก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์บทเรียนดีๆ10บทเรียนจากการที่เราทำงานที่เราไม่ได้รักกันค่ะ แหมคุณผู้ฟังค่ะพอฟังแบบนี้แค่ชื่อหัวข้อเนี่ยก็อยากจะฟังต่อกันแล้วใช่ไหมคะเพราะโบเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จริงไหมคะบทเรียนแรกค่ะที่เราต้องเข้าใจเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือความมุ่งมั่นและการปรับตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะแน่นอนค่ะเมื่อเราต้องทำงานที่เราไม่ได้ชอบเราจะต้องมุ่งมั่นเพื่อที่จะปรับตัวให้กับงานให้กับความท้าทายที่กำลังจะเข้ามาแต่มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้ค้นพบอะไรดีๆจากงานที่เราไม่ชอบก็ได้ค่ะ บทเรียนที่2ค่ะ ควรเรียนรู้ที่จะมองโลกในแง่บวกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนการหลอกตัวเองค่ะคุณผู้ฟังแต่ถ้าเกิดว่ามันช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาได้เราก็ควรที่จะทำมันนะคะอย่างเช่นถ้าเรารู้สึกว่าไม่ชอบเลยไม่อยากทำงานนี้เลยฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกอย่างหรอกค่ะเพียงแค่เรามองในมุมบวกว่าที่เราทำอยู่เนี่ยบริษัทนี้เขาอาจจะให้เรากินข้าวกลางวันฟรีค่ะซึ่งมันอาจจะประหยัดไปอีกมื้อหนึ่งก็ได้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราได้กินข้าวกลางวันฟรีสักหนึ่งมื้อค่ะแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้อยู่แล้วนะคะว่างานนี้เนี่ยเราจะทำให้มันดีขึ้นหรือว่าอาจจะไปหางานใหม่ที่มันใช่กว่าก็ได้ค่ะแต่ไงก็พยายามมองบวกเข้าไว้นะคะบทเรียนที่3ค่ะคุณผู้ฟังคะงานที่เราไม่ได้รักอาจจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะมี work life balance ก็ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยเริ่มมองหากิจกรรมอื่นๆ กิจกรรมสนุกๆ มองหางานอดิเรกค่ะ เพื่อที่จะมาเติมเต็มนะคะ สิ่งที่เราไม่ชอบ เราไม่มีความสุขในการทำงานค่ะ เราอาจจะหาอะไรเพลินๆทำนะคะ เพื่อเป็นการพักสมอง เผลอๆเนี่ยโบจะบอกว่างานที่เราไม่ได้รักเนี่ยแหละค่ะ อาจจะช่วยแยกชีวิตการทำงาน แล้วก็แยกชีวิตส่วนตัวของเราเนี่ยออกให้เราได้อย่างชัดเจนค่ะ เป็นการเพิ่ม work life balance ให้เรานะคะ ได้แบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ บทเรียนต่อมาค่ะ บทเรียนที่ 4 ต้องบอกว่าสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าถึงเราจะต้องทำงานที่เราไม่อยากทำ เพราะว่าไม่ได้รักงานนี้ตั้งแต่ต้น แต่จะบอกว่าจรรยาบรรณที่ดี หน้าที่ที่ควรรับผิดชอบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะมันอาจจะเกิดประโยชน์และก็ส่งผลดีกับเราในอนาคตค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยได้รับงานที่เราไม่ได้ชอบ และเราเนี่ยดันไปลดมาตรฐานของเราในการทำงานอีกเนี่ย มันก็จะทำให้งานที่ออกมาเนี่ยไม่ดี แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาจะต้องทำงานต่อจากเรา เขาก็อาจจะไม่ได้แฮปปี้ค่ะ แต่ถ้ากลับกันค่ะ มองกลับกันนะคะ ถ้าเราทำมันอย่างเต็มที่ ทำมันด้วยความที่แบบเป็นมืออาชีพ แล้วงานมันออกมาดีเนี่ย เราอาจจะได้รับการแนะนำต่อที่อาจจะทำให้เราได้งานใหม่ ที่มันใช่สำหรับเราก็ได้ เพราะต้องบอกว่าเรื่อง connection เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ และมันยังสะท้อนจรรยาบรรณในอาชีพของเราได้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ บทเรียนที่ 5 โบอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกๆคนค่ะ ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทำงานที่ไม่ได้รัก หรือว่าได้ทำงานที่ไม่ได้ชอบอยู่ตอนนี้นะคะ ว่างานทุกชนิดเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มทักษะให้เราได้ค่ะ อย่างทุกงานเนี่ยมันจะให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับเราอยู่แล้วค่ะ คุณผู้ฟัง แม้แต่งานที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยค่ะ คุณผู้ฟัง มันก็สามารถที่จะเพิ่มทักษะให้เราได้ด้วยเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านมา 5 บทเรียนแล้ว พอจะช่วยทำให้รู้สึกดีกันขึ้นมาได้บ้างไหมคะสำหรับคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พอนะคะ คุณผู้ฟังเรามาต่อกันที่บทเรียนที่ 6 เลยค่ะ มาถึงบทเรียนที่ 6 ค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะได้เห็นตัวเองชัดขึ้น จากงานที่ไม่ได้รักก็ได้ค่ะ เช่น ถ้าเราไม่สนุกกับงานที่ต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศทั้งวัน แต่ชอบที่จะได้ออกไปข้างนอก เราจะได้เห็นตัวเองชัดขึ้นตรงนี้แหละค่ะ คุณผู้ฟัง ว่าเราเนี่ยไม่ได้ชอบความจำเจ ไม่ได้ชอบการอยู่เฉยๆ หรือว่านั่งทำงานในออฟฟิศทุกวันทุกวัน แต่ชอบที่จะได้เดินทางบ่อยๆ หรือว่าออกไปพบปะผู้คนได้เจอเพื่อนใหม่ๆค่ะ อันนี้อาจจะเหมาะกับเรามากกว่านะคะ แล้วก็การที่เราเนี่ยได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้เราได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ แน่นอนค่ะว่ามันดีกว่าการที่เรามานั่งคิดเองเออเองแน่นอนว่าเราชอบแบบนี้หรือว่าเราไม่ชอบแบบนี้ ยังไงก็ยังยืนยันที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดบวกกันต่อไปค่ะ บทเรียนที่ 7 จากการทำงานที่เราเนี่ยไม่ได้รักค่ะ อาจจะช่วยลดความเครียด ลดความกดดัน เวลาที่เราต้องหางานใหม่ก็ได้ค่ะคุณผู้ฟัง ลองคิดกันดูเล่นๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตกงานในขณะที่เรากำลังหางานใหม่เนี่ย มันจะกดดันแล้วก็เครียดแค่ไหนค่ะ อย่างน้อยเนี่ย ตอนนี้เรายังมีเงินที่จะมาใช้จ่ายในทุกเดือน จากเจ้าเงินเดือนของงานที่เราเนี่ยไม่ได้รักเนี่ยแหละค่ะ บอกเลยนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยการใช้ชีวิตให้ผ่านไปในแต่ละเดือนสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราคุณผู้ฟังมันไม่ง่ายเลยนะคะ บทเรียนที่ 8 ค่ะ บทเรียนต่อมา คือทำให้เราได้เห็นคุณค่าของความสุขมากขึ้นค่ะ ต้องถามว่ามนุษย์เงินเดือนทั้งหลายคิดเหมือนกันไหมคะ ว่าเอาจริงๆแล้วเงินเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ ที่เป็นเหมือนแรงผลักดันให้เราเนี่ยต้องตื่นไปทำงานในแต่ละวันค่ะ และเมื่อต้องทำงานที่เราไม่ได้ชอบค่ะคุณผู้ฟังเราจะเห็นคุณค่าของความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะเราจะมองหาอะไรที่มันทำให้เรามีความสุข เพื่อที่จะมาลดบทบาทในความเครียดในการทำงานของเราค่ะ แต่ว่าสุดท้ายค่ะ ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วในแต่ละวันเนี่ยงานก็คือสิ่งที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดค่ะ บทเรียนที่ 9 ค่ะคุณผู้ฟัง งานที่เราไม่ได้รักอาจจะทำให้เราได้เจอผู้คนใหม่ๆเป็นโอกาสที่เราจะได้เจอผู้คน โอกาส แน่นอนว่าพอเราได้เจอแบบนี้นะคะ เราอาจจะได้ทำงานกับคนที่เราไม่ได้ชอบ หรือกลับกันค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ชอบเรา ไม่ได้ชอบในสิ่งที่เราทำก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยค่ะ ขอให้คิดบวกอีกแล้วค่ะ ว่ามันอาจจะมีสักคนสองคนค่ะ ที่เขาอาจจะชอบในการทำงานของเรา และเขาอาจจะสอนเราเนี่ยให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการทำงาน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำงานนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานกับเขา เราก็จะไม่เจอประสบการณ์เหล่านี้ หรือว่าไม่ได้เจอคนดีๆเหล่านี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายค่ะ บทเรียนที่ 10 เราจะได้เรียนรู้ที่จะสร้างคุณค่าให้งานนั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รักงานนี้ตั้งแต่แรกก็ตาม เพราะว่าพอเราไม่ได้ชอบงานนี้เนี่ย เราจะมองว่ามันเป็นแค่งานค่ะคุณผู้ฟัง แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่างานของเราเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อใครบางคนเสมอค่ะ แล้วเราเนี่ยจะเห็นคุณค่าของมันเองค่ะ เมื่อเราให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าของงานที่เราทำอยู่ค่ะ มุมมองของเราที่มีต่องานที่เราไม่ได้ชอบเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ เราจึงต้องหาให้เจอค่ะว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันให้คุณค่าอะไรกับใคร หรืออาจจะทำให้ใจเราฟูขึ้นมาบ้างค่ะ คือเราต้องพยายามมองหาอะไรที่มันดีๆ เพื่อที่จะให้เรามีความสุขในการทำงานค่ะ แล้วก็อาจจะแฮปปี้กับงานตรงหน้ามากขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 10 บทเรียนที่อาจจะทำให้เราได้อะไรดีๆจากงานที่เราไม่ได้รักค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเนี่ยทำได้เพียงแค่ข้อ 2 ข้อเนี่ยก็อาจจะมีความสุขในการทำงานมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ หวังว่าวันพรุ่งนี้นะคะ ที่จะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อไปทำงานที่เราไม่ได้รักเนี่ย เราจะมีความสุขแล้วก็เห็นคุณค่าในงานของเรากันมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้